ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม เงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ สมทบสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบ่งไปทำอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้เรามีคำตอบกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยยึด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยึด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฐานเงินเดือนนั้น ถ้าใครมีฐานเงินเดือนที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ให้ยึด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของคุณนะครับ ซึ่งเอาละเต็มๆนะครับ สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งไปดูแลทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนะครับ โดยเรื่องแรกนะครับ เป็นค่าเจ็บป่วยดูแลต่างๆนะครับ คลอดบุตรตายนะครับ ค่าเจ็บป่วยนะครับ ซึ่งเป็นเงิน สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ บางคนอาจจะงงนะ คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย มาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของฐานเงินเดือน ลิมิตสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของประกันสังคม ถ้าคุณฐานเงินเดือนไม่ถึงนะครับ คุณ เก้าพัน บาทนะครับ ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพัน ได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของส่วนของ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ จะไปดูแลในส่วนของการเจ็บป่วยคลอดบุตรแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ ถ้าเราแบบไม่เจ็บป่วยเลย ไม่มีคลอดบุตรนะเดือนนั้นปีนั้นเลยนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ มันไม่ได้เงินเอาไปสะสมนะ มันเป็นเงินถือว่าหายไปนะครับ จริงๆอ่ะ ไม่เจ็บป่วยดีแล้วนะครับ ไม่เจ็บป่วยดีแล้ว เงินส่วนนี้มันจะไปเฉลี่ยสุข เอ่อ เฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขนะครับ ให้กับคนอื่นแทน ต่อมานะ ส่วนที่สองเป็นเงิน เจ็ดสิบห้า บาท หรือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเงินประกันการว่างงาน ซึ่งจะได้รับนะครับ ในกรณีที่เราตกงานว่างงานนะครับ ถ้าเราไม่ตกงานไม่ว่างงาน ส่วนนี้เราจะไม่ได้รับนะครับ เงินตัวนี้นะ ถ้าเราตกงานปุ๊บเราขอทำเรื่องเลยนะครับ คุณจะได้เงินนั่นแหละของคุณ คือไอ้เงินกรณีว่างงานมันเป็นเงินของคุณนะครับ อยู่ในส่วนของ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยห้า สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ อยู่ในส่วนของ หนึ่งจุดห้า เจ็ดสิบห้า บาท อยู่ในส่วนของ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายนะครับ สำคัญมากเลย สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเค้กก้อนใหญ่เลย นั่นคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเงินออมไว้ใช้ในยามเกษียณเมื่อตอนคุณอายุ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ปีนะครับ เป็นเงินบำเหน็จหรือบำนาญ แล้วแต่ว่าเงื่อนไขไหนนะครับ คุณก็จะได้รับนะครับ ซึ่งเงินตัวนี้มันจะเป็นเงินที่ไปสะสมนะครับ สะสมไว้นะ ไอ้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยแหละนะครับ นะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเป็นเงินหลังเกษียณนั่นเอง นะครับหลังเกษียณนั่นเองส่วนใครเงินเดือนบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หัก เจ็ดร้อยห้าสิบนี่บางคนเงินเดือนไม่ถึงลิมิตนะครับคืออาจจะ เก้าพัน ก็หัก เดือนหนึ่งคือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับมันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเวลามันเอาเงินไปใช้ในการเจ็บป่วยใช้ในการว่างงานใช้ในการออมนะครับมันก็จะเป็นคนละเปอร์เซ็นต์กัน นะเอาล่ะผมมาแจกแจงรายละเอียดมากกว่านั้นอีกนะครับไอใน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของการดูแลเจ็บป่วยเนี่ยนะครับแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ บ้างนะมาดูกันกรณีเจ็บป่วยจะเป็นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กรณี กรณีเจ็บป่วยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็คลอดบุตรนะครับคลอดบุตรจะอยู่กับเจ็บป่วยนะนี่มันอยู่ด้วยกันนะครับ คลอดบุตร ทุพพลภาพอะไรเงี้ยนะครับอยู่ในส่วนของเจ็บป่วย นะครับรวมกันเนี่ยมันจะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกรณีเสียชีวิตเนี่ย สี่ตัวเนี้ยนะครับกรณีเจ็บป่วยกรณีคลอดบุตรกรณีทุพพลภาพกรณีเสียชีวิต ตัวเนี้ยนะครับสี่ตัวนี้รวมกันจะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วกรณีว่างงาน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ คือสงเคราะห์ บุตรและกรณีชราภาพคือในกรณีที่ คุณชราภาพคุณจะได้รับเงินเป็นบำเหน็จนะครับหรือบำนาญ นะครับ อ้ออีกส่วนหนึ่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเงินออมของเราอ่ะ เราได้รับสมทบจากบริษัทด้วยนะนะครับประกันสังคมเนี่ยมันดีตรงที่ หักจากของเรา ทางส่วนของนายจ้างก็หักเช่นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหักแล้วมันก็จะมาสมทบเช่นเดียวกัน คิดดูว่าการลงทุนอะไรที่มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือประกันสังคม เพราะฉะนั้นการมีประกันสังคมมาดีที่สุดแล้ว นะหลายท่านบอกว่าไม่อยากให้หักเลยทำไมถึงต้องหักประกันสังคมทำไมถึงเลือกไม่ได้ ผมบอกเลยประกันสังคมมันเป็นการ มันเป็นการ คือชื่อมันบอกอยู่แล้วประกันสังคมคือประกัน ส่วนรวมส่วนมากนะครับของคนในสังคม ซึ่งการมีประกันสังคมอยู่เนี่ยนะครับหรือยิ่งอยู่ในมาตราสามสิบสาม ยิ่งดี เอาง่ายๆเวลาคุณบาดเจ็บคุณเจ็บป่วยนะครับ ค่ารักษาพยาบาลหลักแสน ที่คุณต้องเสียเนี่ย คุณไม่เสียเลยคุณฟรีเลย นะครับหรือกรณีที่คุณ ตกงาน โดนเลิกจ้างนะครับหรือลาออกมาเอง คุณก็ได้รับในกรณีของการว่างงานนะว่างงาน ด้วยนะครับหรือกรณีเสียชีวิต คุณก็จะได้รับเงินเออไม่ใช่คุณ คนที่อยู่ รุ่นหลังก็จะได้รับนะครับ เงินส่วนของการเสียชีวิตนะครับของคุณเงินชดเชย และเมื่อคุณแก่ชรา คุณก็จะได้รับในส่วนของเงินบำเหน็จหรือบำนาญ แล้วแต่เงื่อนไขนะครับตอนนี้มัน เริ่มมีการร่างนะครับเป็นตัวกฎบทบัญญัติ นะครับที่อาจจะ เลือกได้ว่าจะเอาบำเหน็จหรือบำนาญนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีมันก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปใช้ในการเลือกนะครับว่า จะเลือกแบบไหนดีนะครับจะเลือกเป็นเงินก้อนหรือเงินเรื่อยๆนะครับในแต่ละเดือน นะแต่ตอนนี้มันยังเป็นบำ ถ้าเกิด ส่งเกินสิบห้าปียังเป็นบำนาญอยู่นะครับ บำนาญก็ เป็นบำนาญ นะเป็นบำนาญแล้วแต่ว่าขั้นบันไดมันเท่าไหร่นะ ก็ได้ทุกเดือนแหละมันได้ทุกเดือน นะครับหรือบำเหน็จเป็นเงินก้อนในกรณีที่ส่งไม่ครบสิบห้าปี นะครับมันเป็น ส่วนของเงินก้อนอยู่ นะ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีจริงๆอยากให้ เก็บสะสมเยอะกว่านี้อีกนะ ส่วนของประกันสังคมอ่ะ แต่เอาละประมาณนี้แหละนะครับ จริงๆถ้าสะสมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ limit ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น limit เงินเดือน สองหมื่น บาทนะมันก็จะได้เก็บไว้เยอะๆขึ้นอีกนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ย บางคนเนี่ยไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมเงินสำรองนะครับสำหรับตอนเกษียณอายุสำหรับตอน ช่วงบั้นปลาย นะครับแต่โชคดีที่มีส่วนของประกันสังคมปรากฏว่าไอ้ประกันสังคมเนี่ยแหละมันช่วยต่อชีวิตเขา นะครับต่อชีวิตเขาให้สามารถอยู่ได้ เรื่อยๆเพราะประกันสังคม เห็นไหมนี่คือข้อดีทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไอ้นี่เลยนะแต่มันถูกบังคับไงเพราะมันเป็นภาคบังคับที่ เขาบังคับหักอะนะครับคนทำงานอยู่ใน เอกชนเขาบังคับหักส่งประกันสังคมหมด นะครับและส่วนนายจ้างเขาส่งด้วยนะ นี่คือข้อดีเพราะนั้นใครที่ทำงานอยู่ แล้วโอดควรว่าทำไมต้องหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแค่นี้ก็ไม่พอกินแล้วเขาหักเพื่ออนาคต นะครับคุณเจ็บป่วยคุณรักษาได้ด้วยประกันสังคมรักษาฟรีด้วยนะ นะครับ หรือในส่วนของเวลาคุณมีบุตรคลอดบุตรนะหรือ เกิดทุพพลภาพมันก็มีเงินอีกนะครับ ในส่วนนี้นะมีประโยชน์จริงๆนะครับฝากกันเอาไว้นะ